นี่อยู่พี่น้อง ปลาเข็ง สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องยามเช้า โดนๆ จังได้มาครับผม ยากนำการนำงาน เลี้ยงควายคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เอาควายผู้เพิ่นมาทับ มันขึ้น ก็เลยเอามันมาทับครับผม เพราะว่ามันบ่ได้ทับมาปีหนึ่งแล้ว มันก็ทิ้งช่วงไปเนาะ บาดทีนี้ก็เลยเอามาทับเบิ่ง ก็ทับไปหลายตัวแล้วล่ะพี่น้อง เหลืออยู่สองตัวที่ยังบ่ได้ทับ ตัวแม่ลูกกับตัวแม่สาวตัวหนึ่ง แม่สาวตัวนี้บ่ทันได้ทับอยู่ครับเนี่ย ตัวที่อยู่กลางครับ บ่ทันได้ทับอยู่ ได้ 2 ปีกว่าแล้ว แล้วก็จะมาทับตัวนี้ครับนี่ ลูกก็ได้ปีกว่าแล้ว ยังบ่ทันได้มีน้องอยู่ มื้อนี้ก็เลยมาทับ ก็เอาทับแต่เช้าแล้วล่ะพี่น้อง ได้ไปสามสี่รอบแล้ว ทับในเดือนนี้หมดเลยพี่น้อง ไอ้ที่เลี้ยงผ่านมาปีกว่า 2 ปีนั่น บ่ได้ลูก ได้ไปแค่ตัวเดียว อีกสามตัวนั้นบ่ได้ลูกเลย ทับอยู่ปีกายนี่พี่น้อง ตัวนี้ ตัวแม่ตัวนี้ทับอยู่นี่ เนี่ย ตัวนี้ทับอยู่ปีกาย แต่มันบ่ติด ปีนี้ก็เลยทับอีก ตัวนี้ปีกายนี่บ่ได้ทับนี่ เพราะว่ามันเลี้ยงบ่ได้มีควายตัวผู้ครับ มันมีแต่ตัวเมียนำกัน มันขึ้นมันลงก็บ่จักมันนะ แต่มันอยู่ใกล้ตัวผู้ เวลามันขึ้นมันก็พอได้ทับเลย ย่างล่องๆ เลย ย่างมาอย่างนี้ หลบไปไหม พุ้น หลบไปพุ้น มื้ออื่นก็สิแม่นสงสัยบ่ให้ทับแล้วครับ มื้ออื่นนี่ เพราะว่ามันได้ทับแล้วมันก็บ่อยากให้ทับอีก แต่ควายตัวผู้ถ้าได้ทับแล้ว ติดแล้วมันก็บ่มาใกล้ครับผม นี่ก็เลยให้มันทับเบิ่ง ก็เมื่อยแล้วนะพี่น้อง ควายผู้ก็ได้ พอขึ้นไปหลายดอกแล้ว เมื่อยแล้วจนบ่มีแฮงขึ้นแล้ว พักแฮงพุ้นแหละ โดนเติบพุ้นละจั่งได้ขึ้นอีกรอบ ขึ้นไปอีกดอกหนึ่งแล้ว เมื่อยแอ่แล่บาดนี่ หลายต่อหลายยกหลายก็เมื่อยเนาะ ถ้าได้ทับจั่งซี้ติดอยู่ดอกพี่น้อง ปีหน้าก็ได้ลูกอยู่ดอก ได้ลูกปีหน้านี่ เดือนนี้เดือนธันวา เลาะๆ ปลายเดือน ถ้าได้ลูกก็จะได้ลูกอยู่ประมาณธันวา พฤศจิกา ตุลา สิอยู่ประมาณปลายเดือนกันยา มาหาเดือนตุลาครับผม ถ้าได้ลูก ปี 67 เด้อพี่น้อง แต่รอเบิ่ง หิวน้ำแล้วพี่น้อง จะเที่ยงแล้ว เอาไปหาลงน้ำกินน้ำก่อน จั่งสิเอามัดใส่ฮ่มไว้ แล้วก็บ่ายๆ จั่งปล่อยมันกิน ตอนนี้มันหิวน้ำ มันย่างเลาะหากินน้ำนะ พาไปหาน้ำลงก่อน เมื่อยแอ่แหละ ตัวเมียก็ขาอ่อนละ ยั่งบ่ไหว ไอ้ตัวผู้ก็มีแฮงขึ้นแล้ว มันมีแฮงขึ้นก็ทับบ่ไหวแล้ว คลิปนี้ได้เอาโทรศัพท์ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ภาพมันอาจจะสั่นไปสั่นมาแหน่จักหน่อย เพราะว่าตอนย่างมันจะบ่นิ่งปานใด พุ้นน่ะพี่น้อง ไปลงคลองน่ะ คลองมันอยู่ข้างทางพุ้นน่ะ ลงไปละตัวหนึ่ง ทางนี้ยังบ่ทันได้ลงไปดอก ยังเต้ากันไปอยู่ ลงนอนน้ำกินน้ำจักหน่อยก็เอามัดเข้าฮ่มดอก คันทางบ่เรียบ เวลาย่างถ่ายเลย คลิปมันก็สิ ภาพมันสินิ่งๆ ลางเทื่อก็เป็นเบลอๆ ไปก็มี เพราะว่าเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปครับผม เพราะภาพใดหม่องใดไกลๆ มันก็พอซูมได้อยู่ แต่ว่าถ้าใช้กล้องโกโปรที่ผมใช้หั่น มันซูมบ่ได้ แต่ว่ามันก็มีกันสั่น คือย่างถ่ายได้เลย ไปแล้วพี่น้อง ควายลงน้ำเลย ตามควายไปก่อน หาปลาข่อน พอได้เมือป่นแลงพี่น้อง ข้างทางนี่แหละ แต่น้ำแห้งหมดแล้ว หม่องนี้ยังบ่ทันได้มีคนมาหาอยู่ น้ำมันแห้งแล้ว เดี๋ยวมาส่องเบิ่งเห็นปลาข่อน้อยตัวหนึ่งครับผม เนี่ย นี่ตัวปลาข่อ ได้อยู่พี่น้อง ได้ป่นอยู่ นี่อยู่พี่น้อง ปลาเข็ง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนี้พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งปลาดุกน้อย ปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอาส้นอยู่นำในขี้ขนมนี่พี่น้อง ปลาค่อน้อยก็มีนะ เออ มาพุ้นอีกพี่น้อง พี่ พี่อีก น้ำแห้งหมดแล้ว นี่ มันเป็นฮูเป็นฮูอยู่นี่ มันมีปลาหยังบ่ในนี่ มันแห้งแล้วล่ะ เดี๋ยวมาแล้ว ปลาเข็งพี่น้อง ที่นี่ดิ ปลาค่อน้อยพี่น้อง ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย ได้ป่นอยู่ ปลาค่อน้อยได้ป่นอยู่ นี่มีคือกันนะนี่ นั่น นั่น เออ ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อย นี่มีบ่นี่ เอาเบิ่งอีกกันนะ มีคือกันครับ นี่ล่ะ นั่น ปลาเข็งน้อย เดี๋ยวเก็บเอาปลากันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอาปลาใส่ขวดก่อน พอดีได้ป่นแลงพี่น้อง หามาหมดเลย เอาใส่ขวดไปละนะ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อย ปลาดุกน้อยสองตัว พอได้ป่นแลงอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เสียดายขนาดพี่น้องเอ้ย ตายไหม น้ำแห้ง ซุมเขาเจ้ามาหาปลาข่อน เขาเจ้าก็บ่ลงหาเลยเลย พุ้นน่ะ ผมลงไปขวดเบิ่งว่าหั่น พุ้นน่ะ ตายเองอีเล่เลย น้ำมันแห้งแล้วครับ เสียดาย นี่ก็หลายเติบ ทางนี้อีกพี่น้องเอ้ย เนี่ย ทางนี้อีก พุ้นน่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เนี่ย ปลาดุกน้อย หลายขนาด พุ้นน่ะ แม่นหมด พุ้น ปลาเข็งน้อย อันนี้ปลาดุก นี่ก็ตายใหม่ๆ ตัวนี้ก็ตายใหม่ๆ นี่ น้ำแห้งวานนี่ มันใจขาด ทางนั้นก็มีเด้อพี่น้อง อยู่ในหั่น อยู่ในฮูนี่แหละ ตายเบิดแล้ว เสียดายอยู่ มันจ่ออื้อๆ เลย ปล่อยควายเลี้ยงก่อนพี่น้องเอ้ย ได้กินก็หาได้กินแลงแล้วล่ะ พอได้ปลดแล้ว ไปหาปล่อยควายเลี้ยงก่อนบาดนี้ จะ 4 โมงแล้วพี่น้อง ต้อนควายเข้าคอกแล้ว ตัวที่มันขึ้นกำลังทับอยู่หั่น บ่มานำหมู่เลยพี่น้องเอ้ย อยู่พู้นไกลๆ พุ้น อยู่รอยสระป่ากล้วยพุ้น พุ้นน่ะพี่น้อง อยู่พุ้น อยู่รออุ้มไม้พุ้น บ่มา ควายตัวผู้ป้องมันบ่ให้มันมา เหลือแต่ซุมนี่แหละ หนึ่งก็หันหน้าเข้าคอกแล้ว สิได้ต้อนเข้าคอก ตัวนั้นก็สิได้ต้อนเข้าคอกคือกันล่ะ แต่ว่าตัวผู้น่ะสิได้เอามามัดไว้ให้เพิ่น ของเพิ่นเข้าค่ำ ของเจ้าของเข้าเว็น เอามัดไว้ถ่าหมู่ เขาเจ้าไล่มา เขาเจ้าก็แก่เข้าไป เข้าคอกก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง ไปมัดไว้ในคอก ย้านบ่อิ่มหญ้า เข้าแต่เว็นหลายก็ได้ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลมว่อยๆ ลมบ่แฮงปานใดดอก แต่ว่ามันอากาศเย็นละ หนาว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง